สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่แสนดีของอาจารย์ไก่ทุกๆทท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเจอกันทีไรก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ มาเล่าให้สู่กันฟังเหมือนเดิมค่ะ มาเจอกับอาจารย์ไก่ต้องมีเรื่องราวดีๆ เพราะอาจารย์ไก่เป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะคะ ชอบบอกเล่าชอบแบ่งปันนะคะ เพราะว่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความสวยความงาม มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการหาเงินหาทองอาจารย์ไก่ก็จะมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้กับกัลยาณมิตรที่แสนดีอาจารย์ไก่ฟังนะคะ ใครที่ยังไม่เคยติดตามอาจารย์ไก่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะในคลิปนะคะที่ผ่านๆมาเพราะว่าอาจารย์ไก่ตั้งใจทำคลิปในแต่ละคลิปออกมาด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามอาจารย์ไก่ไปนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ อาจารย์ไก่ก็จะมาแบ่งปันเรื่องความสวยดีกว่า เพราะว่ามีคนทักมาเยอะพอสมควรนะคะ มีคอมเมนต์ใน Facebook มาว่าทำไมอาจารย์ไก่ดูดีขึ้น ดูผิวใสขึ้น ดูมีออร่าขึ้น ดูผิวกระจ่างใสขึ้น มันทำให้มีความรู้สึกว่ามันมันรู้สึกว่ามันปลื้มใจนะคะว่ามีคนติดตามเราอยู่นะ แล้วก็มีคนคอยสังเกตเราตลอดเวลาอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าเรานะคะมีคนแบบเขาเรียกว่าติดตามเราอยู่นะ วันนี้ไม่มาแบ่งปันไม่ได้ ไม่มาบอกเคล็ดลับตรงนี้ไม่ได้นะคะ อาจารย์ไก่ก็เลยต้องมาเล่ามาแบ่งปันนะคะ ตัวที่ทำให้อาจารย์ไก่นะคะดีขึ้นนะคะก็คือคอลลาเจนนะคะ บางคนก็อาจจะว่าคอลลาเจนยี่ห้อนั้นดียี่ห้อนั้นดีมันแล้วแต่ว่าใครจะเลือกแต่ตัวตัวอาจารย์ไก่เองนะคะสำหรับอาจารย์ไก่เองนี่อาจารย์ไก่เลือกนอร์เจนนะคะนอร์เจนตัวนี้นะคะจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เพราะว่าเขาทำให้อาจารย์ไก่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมวลกระดูกนะคะก็ดีขึ้นผิวพรรณก็ดีขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญมีคนทักว่าสวยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะสิโอ้โหมันปลื้มโอ้โหไม่ค่อยจะอวยตัวเองเลยนะคะเอาความจริงมาเล่านะคะอันนี้เอาความจริงมาเล่าเอาความจริงมาพูดด้วยนะคะเนาะ ไม่พูดถึงเขาไม่ได้ก็คือนอร์เจนตัวนี้ค่ะนอร์เจนตัวนี้นะคะเป็นของบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะซึ่งอาจารย์ไก่เคยทำงานกับเขามาแล้วอาจารย์ไก่เคยทานมาแล้วมันได้ผลจริงมวลกระดูกอาจารย์ไก่ดีขึ้นจริงๆนะคะไปตรวจดูแล้วล่าสุดนี่มวลกระดูกอาจารย์หมอเขาเขายกนิ้วให้เลยว่าดีขึ้นนะคะแล้วที่ของแถมมามากกว่านั้นผิวพรรณดูสิคะว่ามันมีออร่าขึ้นมันใสขึ้นมันขาวขึ้นแล้วที่สำคัญมันสวยขึ้นด้วยนะเสียมันมันรู้สึกเป็นปลื้มนะคะก็เลยต้องเอามาแบ่งมาแบ่งปันแล้วก็มาบอกเล่าว่าตัวนี้ละค่ะที่อาจารย์ไก่ทานนะคะเป็นนอร์เจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะจากนอร์เวย์ด้วยนะคะแล้วเป็นสิ่งที่มีคุณภาพมากๆเลยคนที่ทำนี่นะคะก็ผลิตออกมาคือเอาเลือกแต่ของดีๆมาให้พวกเราทานนะคะวันนี้อาจารย์ไก่ก็เลือกทานในสิ่งตัวนี้น่ะว่ามันดีจริงอาจารย์ไก่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะที่ Shop X Shop X เขามีขายตอนนี้บอกเลยนะว่า Shop X กำลังมาแรงมากแล้วมีมีมีนอร์เจนตัวนี้ขายด้วยนะคะติดตามอาจารย์ไก่ไปเรื่อยๆนะอาจารย์ไก่จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ